M Elon Musk.
This is Elon Musk, Tesla's co-founder and C E O.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ค่ะมิติใหม่แห่งการรีวิวอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะจบ Motor Expo นะคะ ปี สองพันหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปแล้วเนาะ เชื่อเลยว่าหลายคนเนี่ยนะคะคงจะอินกับกระแสในเรื่องของรถไฟฟ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะตอนนี้เนี่ยนะคะเป็นกระแสที่ได้รับความนิยมมากๆเลยในบ้านเราค่ะ แต่ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าถ้าการที่คุณจะซื้อรถไฟฟ้าป้ายแดงเนี่ยโบเห็นราคาที่เป็นรถไฟฟ้าตลาดบ้านเราเนี่ยที่ได้รับความนิยมมีศูนย์บริการครบครันแล้วเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นยี่ห้อ เอ็ม จี นะทุกคนนะ แต่วันนี้ค่ะโบมี เอ็ม จี มือสองที่เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สภาพกริบทุกจุดแล้วที่สำคัญ วันนี้ออกป้ายแดงคุณอาจจะต้องรอรถค่อนข้างนาน หรือไม่คุณก็อาจจะต้องจ่ายเงินออกรถแพงๆ แต่วันนี้ค่ะโบมีรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องบอกว่าสภาพเนี่ยนะคะ น้องๆป้ายแดงเลยค่ะ ออกรถนะคะเพียงแค่ สิบสอง บาทเท่านั้นนะสำหรับรถไฟฟ้าคันนี้แล้วมีอุปกรณ์ให้ทุกอย่างครบครันเหมือนป้ายแดงเลยค่ะ และแน่นอนจะเป็นยี่ห้อไหนไม่ได้เลยคือเจ้านี่เลยค่ะ MG ZS EV ทุกคนขาตัวนี้นะคะเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า ทุกคนข้อดีของเจ้าตัว ZS EV เนี่ยที่โบอยากจะแนะนำมากๆเลย และโดยเฉพาะบอดี้นี้โฉมนี้เนี่ยต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่า เอ็ม จี เนี่ยนะคะ ZS เนี่ยเขาออกมาในบอดี้ที่เป็นประมาณนี้นะคะเป็นรถน้ำมันเนี่ยออกมาก่อนแล้วเอาไฟฟ้าออกมาตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของการที่คุณจะได้ตัว MG ZS EV ไปใช้เนี่ยสมมติคุณเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุไม่คาดฝันรถประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยหรือแม้กระทั่ง ประสบอุบัติเหตุแบบต้องเปลี่ยนอะไหล่ทุกคนจะสังเกตเลยนะคะว่ารถไฟฟ้าแบรนด์อื่นเนี่ยนะคะจะต้องรออะไหล่กันนาน สาม เดือน สี่ เดือนรถขับไม่ได้ แต่ตัวนี้ค่ะเขาใช้อะไหล่เดียวกับรถน้ำมันเลยทุกคนและนี่ก็คือหน้าตาของเขานะคะ สีฟ้านี้นะคะเป็นสีฟ้าแรกเลยของ MG ZS EV ที่เป็นรถไฟฟ้าค่ะ ไฟก็จะมาแบบโปรเจคเตอร์คันนี้นะทุกคนนะชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยก็วิ่งได้ประมาณ สามร้อย กว่าโลแหละนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะแม็กเมิร์กทุกอย่างมันถูกออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์และดีไซน์เฉพาะของเขาเลยนะคะ และน้องคันนี้ค่ะบริเวณกระจกข้างพิเศษมากๆเลยนี่ทุกคนค่ะสัญลักษณ์ที่คุณเคยนะสำหรับรถคันไหนที่มีการเตือนออกนอกเลนนะคะคันนี้ไม่ได้เตือนออกนอกเลนอย่างเดียวนะ เมื่อรถเราออกนอกเลนมันปัดกลับให้เราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโคตรอเนกประสงค์เลยทุกคนอ่ะมาดูโครงสร้างคร่าวๆกันนิดนึงแล้วกันนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวขอดึงก่อนนะดึงไม่ออกเลยดึงยังไงอ่ะมันดึงไม่ออกอะทุกคนไม่ดึงได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ทุกคนดูนี่เลยอ่ะนี่ดูดิดูโครงสร้างดิให้ดูแค่นี้พอนะเพราะแบบยางยังดูดกับโครงสร้างอย่างดีเลยค่ะทุกคนค่ะแล้วยางแข็งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณขับไปเนี่ยปกติรถมันเป็นรถไฟฟ้าใช่ป่ะมันไม่มีเสียงเครื่องยนต์อยู่แล้วมันเงียบอยู่แล้วเขาก็เลยต้องออกแบบยางขอบประตูให้มันแน่นยิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้เสียงข้างนอกมันเข้ามารบกวนบริเวณด้านในนะคะและสำหรับบริเวณประตูหลังก็แบบนี้นี่เลยทุกคนดู อ่ามี iSmart ให้ด้วยนะ สมมติวันนี้คุณคิดดูดิ คุณแบบร้อนๆและรู้ตัวแล้วเนี่ยว่าฉันจะขึ้นกลับมาขึ้นรถเนี่ยนะคะ ฉันก็แค่กดสั่งนะคะสตาร์ทรถบนมือถือของคุณนั่นเอง แล้วนี่เหมือนที่บอกไป อันนี้เป็นรถมือสองก็จริงแต่มีอุปกรณ์ให้ครบครันนะคะ มีม่านบังสัมภาระมีให้ครบหมดเลยนะสำหรับ ZS EV คันนี้ค่ะทุกคน และแน่นอนทุกคนดูหัวน็อตเลยสีฟ้าเนี่ยเป็นสีที่ดูง่ายมากๆเลยนะ ถ้าเกิดรถมันโดนชนนะทุกคนเม็ดองเม็ดอาร์คคือแน่นอนอ่ะเวลาทำสีออกมาเนี่ยนะถ้าไม่ได้ประกันศูนย์หรือแบบไม่ได้ช่างมืออาชีพแบบมันจะเห็นชัดมากๆเลยเวลารถทำสีมานะคะทุกคนค่ะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราพามาดูโครงสร้างอีกด้านหนึ่งแล้วกันนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้ว แต่ว่าครั้งนี้ขอพาไปดูที่ประตูหลังนี่แบบนี้เลยค่ะทุกคนอ่ะ นี่โครงสร้างของเขาทุกคนดูดิ เห็นปะ คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเพราะโครงสร้างมันเดิมมากๆและเขาก็มีความอเนกประสงค์นะคะทุกคนมันใครนี่แบบเป็นสายแคมปิ้งนี่เลยทุกคนดูดิเบาะก็จะพับได้แบบนี้เลยนะคะทุกคนนะเออเผื่อว่าใครที่แบบต้องการขนของได้อะไรได้ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์พอสมควรเหมือนกันทุกคนเดี๋ยวโบพาเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะว่าที่โบบอกว่ามันคุ้มทั้งในเรื่องของอะไหล่ body ด้านนอกที่มันมีตัวน้ำมันสามารถใส่กันได้แล้วเนี่ยมันมีอะไรที่คุ้มค่าอีกบ้างไปดูกันเลยค่ะทุกคนค่ะอันนี้คือด้านในทุกคนสภาพเอย body เอยถึงข้างนอกเนี่ยมันจะบ่งบอกในเรื่องของความเป็นรถไฟฟ้าแล้วก็ body มันอาจจะคล้ายในรถของน้ำมันแต่ข้างในไม่คล้ายนะมันค่อนข้างมีความเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะแล้วคันนี้นะเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะอยู่ด้านซ้ายนะมันก็เป็นตามสไตล์รถอังกฤษเลยค่ะทุกคนข้างขวาเนี่ยเป็นที่ปัดน้ำฝนแต่ทุกคนดูค่ะคันนี้นะคะเลขไมล์อ่ะมาดูเลขไมล์ก่อนเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรค่ะเห็นสัญลักษณ์นี้ไหมตัวนี้นะคะเขานอกจากจะเตือนออกนอกเลนแล้วเนี่ยเขาก็ยังช่วยนะคะดึงพวงมาลัยกลับให้ด้วยเวลารถเราออกนอกเลนนั่นเองแถมยังมีการช่วยเบรกด้านหน้าเขาเรียกว่ามีครบเลยค่ะและชาร์จไฟหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแหละนะคะแล้วทุกคนวิ่งได้ประมาณสามร้อยโลอันนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะทุกคนคิดดูชาร์จไฟหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะตกประมาณสองร้อยกว่าบาทไม่เกินสามร้อยอ่ะสมมติวันนี้คุณจะไปเชียงใหม่หกร้อยโลอ่ะทุกคนชาร์จไฟแค่ครั้งละประมาณสองร้อยกว่าบาทตีสามร้อย หกร้อยบาทถึงเชียงใหม่คุ้มกว่านี้มีอีกไหมนะคะทุกคนและที่นี่ นะคะทุกคนเราไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่ะอันนี้ก็มีให้ครบทุกอย่างเลยนะคะมี iSmart นะสั่ง เอ็ม จี เปิดซันรูฟได้นะคะสตาร์ทรถนะคะก่อนไปถึงรถได้สั่งเปิดแอร์ปิดแอร์ทำได้หมดค่ะทุกคนแล้วนี่เลยความพิเศษของเจ้าคันนี้ทุกคนดูซันรูฟดิเป็นซันรูฟแบบเต็มหลังคาแบบนี้เลยคือแบบน่าน่าใช้มากนะไม่มีอะไรน่าใช้ไปกว่านี้อีกแล้วนะคะทุกคนแล้วเขาก็มีในส่วนของกล้องหลังนะที่เป็นกล้องแบบนี้ให้อ่าทุกอย่างทุกคนขับขี่เหมือนกับรถน้ำมันหมดเลยแต่โบจะบอกว่ามันขับสนุกกับรถกว่ารถน้ำมันนะเพราะว่ามันไม่ต้องรอรอบเลยค่ะทุกคนค่ะอ่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูกันที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวแบตเตอรี่กันนิดนึงแต่ต้องบอกว่าคันนี้นะรถเพิ่งเข้ามาจริงๆนะดูทะเบียนดิเดี๋ยวทะเบียนต้องคืนเจ้าของเก่านะคะแต่ว่ารีบอยากจะเอามารีวิวเพราะต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่เอามาขายทีไรนะคะมาปุ๊บขายปั๊บทุกทีเลยไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนนี่ก็คือนะคะบริเวณนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังเอาจริงมันก็นั่งสบายนะเออมันนั่งสบายแหละคือโบกำลังมองภาพแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะว่าวันนี้ถ้าเรามี เอส ยู วี ที่อเนกประสงค์ทั้งในเรื่องของรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ประหยัดในเรื่องของค่าน้ำมันและเวลาเราขับขี่ไปไหนมีระบบความปลอดภัยที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นการปัดเข้าเลนกลับให้อัตโนมัติมีช่วยเบรกด้านหน้าเซ็นเซอร์รอบคันกล้องหลังให้เรียบร้อยละแล้วก็มีซันรูฟเพิ่มในเรื่องของความแบบสุนทรีในเรื่องของการเดินทางให้แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติคุณพ่อคุณแม่เราอายุเยอะแล้วล่ะแล้วเราจะให้ท่านนั่งข้างหลังเนี่ยเพื่อเดินทางไปแบบต่างจังหวัดกับครอบครัวเนี่ยมันจะมันจะสบายไหมวันนี้ก็น่าจะนั่งสบายอยู่นะเพราะว่าโบกำลังเปรียบเทียบกับคุณพ่อคุณแม่แหละที่แบบว่าอายุเยอะนะคะแล้วก็ต้องเอ่อนั่งทางไกลไปกับเราอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ถือว่าบอกเลยว่าเบาะเบิกเขาออกมานิ่มแล้วก็พอสมควรแล้วก็ค่อนข้างเอนได้นะคะถือว่าสบายพอสมควรนะคะตอบโจทย์ในทุกๆการเดินทางไกลอย่างแน่นอนเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูหน้าตาของแบตเตอรี่ของเจ้าตัว MG ZS EV คันนี้บ้างดีกว่าพร้อมกับโปรโมชั่นท้ายคลิปไปดูกันเลยค่ะทุกคนคะเดี๋ยวพามาดูความเดิมของเจ้ารถคันนี้ทุกคนดูตั้งแต่น็อตฝากระโปรงเลยอาจจะเครอะขระบ้างนะคะเพราะรถเพิ่งเข้าเมื่อวานวันนี้จับมาถ่ายวิดีโอเลยทุกคนค่ะเพราะว่าเป็นรถที่ขายดีมากๆเลยนะหลายคนไปมอเตอร์โชว์มาคงจะรู้แล้วแหละว่ากว่าจะได้รถไฟฟ้ามาใช้เนี่ยก็คงเป็นปีหน้านับวันรอหนึ่งวันสองวันสามวันคุณต้องเสียค่าน้ำมันวันละเท่าไหร่รับประกันเลยว่าไม่คุ้มอย่างแน่นอนและสำหรับใครนะวัยรุ่นคนไหนที่อยากมีรถไฟฟ้าคันแรกอยากประหยัดค่าน้ำมันอยากประหยัดพลังงานบอกเลยว่าคันนี้โคตรคุ้มค่ะทุกคนค่ะเพราะออกห้างนะคะคุณจะต้องจ่ายประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะแต่วันนี้ซื้อมือสองค่ะราคาสุดพิเศษเลยค่ะทุกคนค่ะ เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่ดูมาจากคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นค่ะรับส่วนลดไปเลย สองหมื่น บาทค่ะเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะและกับโปรโมชั่นสุดพิเศษออกรถสิบสองบาทดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับวันนี้ใครที่อยากนะคะเป็นเจ้าของรถไฟฟ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้บอกเลยว่าวันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถแล้วคันนี้ warranty ศูนย์แบตเตอรี่ยังเหลือๆเลยนะคะรีบยกหูมาได้เลยตาม contact ด้านล่างนี้นะคะเอาละค่ะสำหรับโบนะคะและเจ้าน้อง ZS EV คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ